BDMS Health Passport Application แอปพลิเคชันทางเลือกใหม่ที่รวบรวมและเข้าถึงข้อมูลทางสุขภาพของคุณไว้ในที่เดียว เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งยังทำให้ทุกการรักษาทำได้อย่างตรงจุดและเหมาะสำหรับคุณโดยเฉพาะ สำหรับผู้ใช้รายใหม่ สามารถเข้าถึงบริการนี้ได้ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน BDMS Health Passport ลงในมือถือของคุณ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เข้าไปลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชัน BDMS Health Passport โดยท่านจะสามารถเข้าถึงข้อมูลการรักษาได้ จะต้องมี เอช เอ็น หรือหมายเลขผู้ป่วยนอกของทางโรงพยาบาลก่อน ในกรณีที่ไม่มีหมายเลขผู้ป่วยนอก ท่านสามารถเปิดการใช้งานโดยใช้บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตเพื่อยืนยันตัวตน โดยการยืนยันตัวตนมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ถ่ายรูปบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต และขั้นตอนที่ สอง ถ่ายรูปหน้าตรง หลังจากที่คุณลงทะเบียนแล้วก็สามารถล็อกอินเข้าใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ โดยแอปพลิเคชัน BDMS Health Passport นี้มีฟังก์ชันต่างๆ ที่ช่วยให้คุณติดต่อกับเราได้ง่ายขึ้น อันดับแรก คุณสามารถทำการนัดแพทย์ที่ต้องการได้ โดยทางระบบจะทำการนัดหมายให้ และทางโรงพยาบาลจะโทรหาคุณทางโทรศัพท์ เพื่อยืนยันการนัดหมายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันดับต่อมา คุณสามารถเข้าไปดูประวัติการรักษาที่ผ่านมาของคุณ ภายในเครือโรงพยาบาล BDMS แบบย้อนหลังได้ หากคุณเคยมีประวัติการตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลในเครือ BDMS คุณก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลง่ายๆ บนมือถือของคุณ และยังสามารถเปรียบเทียบข้อมูลประวัติการรักษาของคุณ ว่ามีอะไรที่ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้น หรือมีสุขภาพดีในด้านใดบ้าง อีกทั้งคุณยังสามารถตรวจสอบ ค้นหาหรือเลือกแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านต่างๆ พร้อมโรงพยาบาลที่แพทย์ท่านนั้นๆ ประจำอยู่ เพื่อเพิ่มทางเลือกและความมั่นใจในการรักษาให้กับคุณ นอกจากนี้เรายังได้รวบรวมข้อมูลการติดต่อของโรงพยาบาลในเครือ BDMS ทั้งหมด แพ็กเกจ หรือโปรโมชั่นที่น่าสนใจให้คุณได้เลือกก่อนใคร มีระบบ Questionnaire สำหรับสอบถามข้อมูลและติดตามอาการคนไข้ รวมถึงสามารถประเมินความเสี่ยงในการเกิดโรคได้ ภายใต้เครือข่าย BDMS Network เพื่อให้ครอบคลุมทุกการรักษาทั้งในและนอกประเทศ BDMS ขอเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพ เพื่อให้ทุกชีวิตมีสุขภาพที่ดี ดำเนินงานโดยบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน